สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ คลิปนี้พามาดูเล้าไก่นะครับ แบบประหยัด อันนี้เอาแบบ ไก่ที่ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ ประมาณ หนึ่งเดือนนะฮะเราก็จะจับมาไว้ตรงนี้ เพิ่งสร้างเสร็จครับ เอาไว้อันนี้เอาแบบประหยัดนะครับ ใช้วัสดุที่ที่เหลือนะฮะ ตัดแปะตัดแปะ ส่วนใหญ่จะเป็นของเก่านะครับ อันใหม่ก็มีแต่ ลวดตะข่ายถักแค่นั้นนะฮะ นี่นะครับ อันนี้ทดสอบแล้วไก่ไม่บินออกนะฮะ มาดูด้านในครับ ด้านในก็ จะทำเป็นคอนนะฮะให้เขานอน นี่ฮะ บังลมด้วยนะครับ จะเป็นทึบๆหน่อย นี่นะฮะ ไก่ก็เริ่มทยอยมาครับ อันนี้ อ่าอีกชุดหนึ่งยังไม่เอามานะฮะ มันก็จะร่มทั้งวันครับ ตรงนี้มันจะมีต้นไม้ ซึ่งบังแดดได้ทั้งวัน ไก่ก็จะได้ออกมา เขี่ยข้างนอกด้วยนะครับ ก็เหลือแต่แกลบ ก็จะมาเทไว้นะฮะ อันนี้เพิ่งปล่อยครับ แล้วเพิ่งเสร็จ นี่นะฮะ คุณผู้ชมที่มีพื้นที่เล็กๆน้อยๆก็ลองประยุกต์ดูแล้วกันนะครับ ไม่ให้ไก่เราออกไป เขี่ยจริงๆไม่บินออกนะครับ ถ้าเราเลี้ยงตั้งแต่เล็กๆ แต่ถ้าเราเลี้ยงตอนโตมันอาจจะบินนะฮะ นี่นะครับ ก็เป็น คอกไก่ที่ ประหยัดต้นทุนนะครับ เพราะว่าใช้วัสดุที่ ที่เหลือนะฮะ นี่ครับ เช่นสังกะสี ตีแปะแปะแปะไว้นะฮะ ก็จะมีซื้อจากข้างบนนะครับ โอ้นะ เหล็กก็ใช้ เชื่อมต่อกันครับ อ่ะไก่ก็จะคุยเขี่ยหากินโอเคครับ ถือว่าใช้ได้ นะฮะ เหมาะสำหรับไก่ที่ ไม่เกินกิโล นะฮะให้เขาอยู่บริเวณตรงนี้ถือว่าโอเคครับ นั่นก็คือ ไก่บ้านนะครับ แต่ว่าตรงนี้ จะลง ประดู่หางดำนะครับสักสองร้อยตัวน่าจะโอเค นะฮะ อันนี้ก็เลี้ยงไก่บ้านไปก่อนนะครับ